สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้เห็นบรรยากาศฟ้าครึ้มๆเพลงเหงาๆถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ก็น่าจะลงได้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ซุ่นเฮงพลาซ่านะครับพาคนแก่มาซื้อของ หลายเดือนที่พาพ่อกับแม่มาซื้อของมาคือซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับกับบรรยากาศ เพลงเหงาๆนะครับปนเศร้านิดๆนะครับก็เลยมา ถ่ายบรรยากาศในลานจอดรถซุ่นเฮงพลาซ่าซื้อเสร็จแล้วครับกำลังจะกลับเพลงเพราะแต่จริงๆชัดกว่านี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ฟังกันได้ยินไม่ถึงนะครับ ลานอันนี้ตัวซุ่นเฮงนะครับ นี่เป็นลานจอดรถนะครับพาคนแก่ แม่กับพ่อโอ้ประมาณ 4-5 เดือนครับเพิ่งมีเวลาพามา ซื้อของใช้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศปกติก็ซื้อจากแถวบ้านนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสพามา เรียกว่าพามากินข้าวนะครับหลานก็เปิดเทอมไม่ได้เลี้ยงหลานนะครับก็พามา เดิน ซื้อของจับจ่ายเปลี่ยนเป็นห้องแอร์ เปลี่ยนอารมณ์นะครับอยู่ในบ้านนะครับก็เลยพามาเดินวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแต่รถก็เยอะนะครับซุ่นเฮงพลาซ่า ที่ศรีสะเกษนะฮะ สองคนเลือกน่าจะได้แล้วนะครับเนี่ยเฟื่องฟ้ากับยายหมอนพ่อยายดมจมอยู่รถนะครับว่าเลือกนาน <laughs> นั่นได้แล้วครับไป เราจะเอายังไม่ได้นะครับไป ได้แล้วบ่ ไปนะครับวันนี้มีโอกาสได้มา ในเมืองนะครับ นี่มาซุ่นเฮงก็ต้องมาดูโปรแกรมหนังนะครับในฉายวันนี้นะครับ เป็นห้างที่ยังใช้โปรแกรมวาดอยู่นะครับอยู่ตรงแยก หอนาฬิกานะครับ ที่ เลยโรงพยาบาลมานะครับนี่ครับโปรแกรมหนัง ด้านบนก็จะมีโรงหนังชั้น3นะครับ บรรยากาศโปรแกรมหนังที่ซุ่นเฮงพลาซ่านะครับ โอ้นั่งรอกันนะครับนี่ มาทั้งหมดครอบครัว ไป ออกจากห้างครับกลับบ้านบรรยากาศวันนี้ที่ศรีสะเกษนะครับพูด หน้าสกวนะครับนี่รถจอดกำลังรับบุตรหลานนะครับบ่าย 3หน้าสกวหอนาฬิกานะครับโปรแกรมที่เป็นภาพวาดของซุ่นเฮงมัลติเพล็กซ์นะครับนี่เหลืออยู่ที่เดียวนะครับ ในเขตในย่านนี้นะครับเราจะออกไปหน้าโรงพยาบาลก็เดินทางกลับบ้านนะครับสำหรับการมาซื้อของวันนี้นานๆได้มาทีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
หนุ่มศรีสะเกษ ภาษากวนกวน ฟังแล้วบ่ม่วนคำเว้ากินกินไปไปไป โตโตเฮาเฮาสำเนียงบ่หวานบาดใจ คงบ่มีไผอยากได้เอาไปเฮ็ดแนว ตายตายกูตายเป็นตาอยากอายแท้ๆสาวๆบ่แลทำใจบ่ได้แน่แน่แน่